มีเวลาก็ตั้งใจทำความเพียร ฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนฤดูอะไรก็ตามมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ หนาวมันก็หนาวร้อนมันก็ร้อนฝนมันก็ฝนเป็นธรรมดา ทุกอย่างมันเป็นธรรมดา ให้เราเข้าไปเห็นความเป็นธรรมชาติของ เราเดินในแนวทางของมรรค เรียกว่ามีพระไตรสรณคม มีศรัทธาในคำสั่งสอนของผู้เจ้า เชื่อในการตรัสรู้ของผู้เจ้า เชื่อในธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้า เชื่อในผู้ปฏิบัติ ตามธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้า ว่าจะพ้นทุกข์ได้จริง เดี๋ยวเราก็มีศรัทธาในข้อปฏิบัติต่างๆอันนี้เรียกว่าผู้ที่เข้าถึงหลักของมรรค มีการสังรวมกายสังรวมวาจาสังรวมใจ ไม่ไปทำโทษห้าอย่าง ปานาทินากาเมมุสาสุราเราก็ไม่ได้ทำ เมื่อเราไม่ได้ทำโทษห้าอย่างก็เรียกว่าผู้ที่เข้าถึงหลักของมรรค แต่ผลมันยังไม่เกิด ต่อเมื่อผลมันจะเกิดก็คือมาพิจารณากาย มาพิจารณากายให้เห็นเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ เป็นอากาศธาตุวิญญาณธาตุ เห็นมันเป็นธรรมดา ในร่างกายของเรานี่ก็เหมือนกันกับดินข้างนอก น้ำข้างนอกลมข้างนอกไฟข้างนอกเหมือนกัน เป็นอันเดียวกัน ฉะนั้นสลายมันลงไปแล้วมันก็ไม่มีตัวมีตน ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีเราไม่มีเขา เพราะไม่มีเรามีเขาเท่านั้น มันก็อยู่ตามสภาพความเป็นจริงของมัน ถ้าหากมันอยู่ตามสภาพความเป็นจริงของมันแล้วมันจะเป็นอะไรล่ะเนี่ย มันไม่ได้เป็นอะไร เรื่องทั้งหมดนี้มันไม่ได้เป็นอะไร มันไม่ได้ว่าอะไรกับใคร ดินน้ำลมไฟข้างนอกมันไม่ได้ว่าอะไร ใครจะสร้างโรงงานใส่ใครจะสร้าง ปราสาทรัฐมนเทียนใส่มันก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะมันเป็น ที่ตั้ง ของสรรพสิ่งทั้งหลายเท่านั้นเอง ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติ เขาเรียกว่าสังเขปนัย เหลือแต่กายกับใจ เหลือแต่จิตกับธรรม เราวิขารในออกไปให้กว้างขวางพิสดารไปก็คือหลงสังขารตัวเอง เมาในสังขารตัวเอง เหมือนกับเราอ่านตำรา อ่านตำราทำน้ำพริกอ่านอยู่กี่ปีกี่ชาติมันก็ได้แค่อ่าน ถ้าเราไม่หา ของมาใส่เข้าไป หาพริกหาอะไรมาใส่เข้าไปเราจะทำน้ำพริกอะไรเราก็เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไปเราจะโขกหรือเราจะปั่นหรือเราจะทำอะไร มันก็ได้กินแต่ถ้าเราอ่านตำราไม่ได้กินหรอก เราจะวิขารในออกไปกว้างขวางพิสดารขนาดไหนจดขอบฝั่งทะเลหลวงไหนก็ ไม่ได้กิน เราจะทำกับข้าวกับปลาเหมือนกันหมด แต่ถ้าเราลงมือปฏิบัติลงไปที่กายกับเรากับใจของเรานี่แค่นั้น กายของเราอยู่ที่ไหนใจของเราอยู่ที่ไหน ธรรมมันอยู่ที่ไหน มันก็แค่นั้น ไม่ได้มีอะไร ฉะนั้นมรรคเบื้องต้นเราก็มีอยู่แล้วในหัวใจของเรา เพียงแต่เราไม่ละสังโยชน์ สังโยชน์ก็คือความถือว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขา ถือว่าเขายิ่งกว่าเราถือว่าเรายิ่งกว่าเขา ถือว่าเขาต่ำต้อยกว่าเราถือว่าเราต่ำต้อยกว่าเขา ในความถือ20ข้อ แต่ถ้าร่างกายมันสลายลงไปเป็นธรรมชาติแล้วมันจะไปถือตรงไหนไม่มีที่จะถือ เพราะมันเสมอกันด้วยธาตุทั้งหมดคนในโลกนี้เสมอกันด้วยธาตุ ป่าไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศที่ไหนก็เสมอกันด้วยธาตุ ในต้นไม้ก็มีธาตุสี่เหมือนกันกับเรา ส่วนแข็งๆก็เป็นดินส่วนเหลวๆก็เป็นน้ำ ก็เหมือนกันไม่ได้แตกต่างอะไรกัน คนในโลกนี้ไม่มีอะไรที่มันจะแตกต่างกัน มันเสมอกันด้วยวันเวลาก็เสมอกัน มีเวลาเท่ากันทั้งหมดเกิดมา วันหนึ่งก็24 ชั่วโมง กลางวันก็12 ชั่วโมงกลางคืนก็12 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ที่มันไม่เท่ากันน่ะความเข้าใจ ในความจริงมันแตกต่างกัน ความเข้าใจในความเป็นจริง ที่มันแตกต่างกัน ลมหายใจกับลมเข้าลมออกเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกัน อยู่ในพื้นพัตภีอันนี้อันเดียวกัน ดินฟ้าอากาศก็เหมือนกัน มันมีแตกต่างกันว่ามันมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของ สภาพดินฟ้าอากาศแต่ละพื้นที่แต่ละอย่างมันแตกต่างกันไป อย่างพวกเข้าไปทุ่งใหญ่อยู่ในทุ่งใหญ่10 องศา อยู่ในทางภาคเหนือน้ำค้างแข็งดอยอินทนนท์ และที่อเมริกาก็หิมะลงหนา2 เมตร ไม่ตายก็คางเหลืองไป ฉะนั้นดินฟ้าอากาศมันก็มีแปรปรวนไปเป็นเรื่องของธรรมดาเป็นภูมิประเทศแต่ละประเทศ มีความแตกต่างกันไปเป็นเรื่องธรรมดาทั้งหมด การที่ตั้งอยู่ในเส้นศูนย์สูตรหรือตั้งอยู่ในเส้นไหนเส้นแหว่งเส้นเว้าอะไร ของ ดินฟ้าอากาศมันก็แตกต่างกันออกไปเป็นเรื่องธรรมดา มันมีมาแล้วดั้งเดิม ตั้งแต่เราเข้ามาอยู่ที่อำเภอทองผาภูมินี่45 ปีก่อน อากาศหนาวที่สุดที่ศาลานี่11องศา ลงไปข้างล่างนี่6องศาหรือ4องศา ที่อุตุเขาติดไอ้ที่ประหลอดที่อุตุเขา ที่ตัวเลขมันขึ้น4องศา บนวัดเรานี่11องศา เดือนนี้แหละเดือนมกราเดือนธันวาเดือนธันวามกรานี่หลวงปู่เจี๊ยะมาอยู่ที่นี่ ปี26แล้วก็นอนอยู่ที่นั่งแล้วนี่เนี่ย กว่าเราจะจับเส้นหลวงปู่ลงมาก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง ลงมาไม่รู้จะไปนอนที่ไหน เพราะกุฏิก็หลวงปู่นอน ปี2526เราอยู่กุฏิหลังหลวงพ่อนินอยู่ หลวงปู่เจี๊ยะก็ไปนอนอยู่นั่น เราก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนบัดนี้ขึ้นมาศาลา พอจับเส้นหลวงปู่เสร็จแล้วก็มาศาลา พอมาถึงศาลาก็ไปเปิดดูตู้ผ้าห่มโอ้โห แทบหงายท้อง หันมาก็มา นอนอยู่ที่นี่ ม้วนอันนี้ขึ้นมาเป็นหมอนหนุน นั่งหลับ11องศาอยู่เป็นอาทิตย์2อาทิตย์มั้งปีนั้น นอกจากนั้นก็ไม่ถึง18 16อยู่ที่16 2-3 วัน แล้วก็ขึ้นมา18ขึ้นมา19 20อยู่ อากาศกำลังสบาย ครึ่งหนึ่งของอีสาน อีสานลงมาถึง10องศาแล้วมั้งทุกวันนี้ แถวเมืองเลยเนี่ยลงมาต่ำกว่า10ร่องความหนาวมันก็เปลี่ยนไป ร่องลมก็เปลี่ยนไป โอ้ยธรรมดาเดือนมกเดือนธันตั้งแต่พฤศจิกามาพฤศจิกาธันวามกรา เสียงลมบนเขานี่ตึงตลอด เสียงลมแรงบนเขา ทุกวันนี้ไม่มีอยู่ 3-4 วันว่าได้ยินเสียงลมดัง บนเขาช่วงก่อน นี่เขาว่ามีดาวหาง ถ้ามันมีดาวหางไปนานๆนี่ก็คงหนาวนานอยู่ ดาวหางนี่มันมาเติมชั้นบรรยากาศของโลกที่เป็น ไอน้ำมันมีปีหนึ่งดาวหางมาเดือนเมษา โอ้โหหนาวน่าดูเดือนเมษา แต่ก็หนาวก็ไม่หนาวมากเราก็อยู่ที่18 20จนมันหมดดาวหางมันถึงขึ้นมา ฝนตก ดาวหางดาวตก พายุ ดาวตกมันเติมชั้นบรรยากาศ เติมไอน้ำในชั้นบรรยากาศของโลก ดาวหางก็เติม ดาวตกก็เติม เพราะมันเป็น ก้อนเมฆไอเป็น ของเหลวเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆ กลายเป็นหิน ดังนั้นก็ต้องระวังเรื่อง ภัยพิบัติต่างๆ ไม่แน่นอน อย่างแผ่นดินไหว ภูเขาถล่ม อย่างฟิลิปปินส์นี่ก็ มี ภูเขาถล่ม ฝนตก ดินมันอุ้มน้ำมากมันหนักมันก็สไลด์ ทางเมืองเลยนี่เขาว่า ทางพญานาค แต่จริงๆคือฝนตกแล้วมันดินมันอุ้มน้ำไม่ไหวแล้วมันก็ไหลลงมา เป็นทาง มันเคยหล่นอยู่ตรงนี้ข้างหน้าผาข้างบน เราขึ้นไปดูประมาณสัก20 ไร่ได้มั้ง ตรงที่มันสไลด์ลงมา ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการอะไรต่ออะไรต่างๆให้เรา รวบรวมมาเป็นไตรลักษณ์ รวบรวมมาเป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตา ทุกอย่างเป็นอนัตตาไม่อยู่ในบังคับบัญชาของใคร เป็นไปตามธรรมชาตินะ แค่นั้นก็ว่าเรามีผลนะ มีมรรคแล้วก็มีผล เห็นตามความเป็นจริง ก็เป็นผลขึ้นมา เห็นอะไรเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมแค่นั้น ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ยั่งยืน ในโลกสังสารวัฏนี้ไม่มีอะไรที่ยั่งยืนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ภัทรกัปนี้ก็จะสิ้นสุด ช่วงที่พระศรีอริยเมตไตรมาตรัสรู้ เสร็จแล้วก็ประกาศปรินิพพานภัทรกัปนี้ก็สิ้นสุดหมดอายุของภัทรกัป บัดนี้ก็จะเป็นเตโชกัป เตโชกัปแล้วก็จะเป็นวายโยกัป แล้วถึงจะเป็นอาโปกัป แล้วก็ถึงจะมีปฐวีกัป มีดินโผล่ขึ้นมา ถึงจะมีสัตว์บกมาเกิด สัตว์น้ำจะเกิดก่อนสัตว์บก เป็นธรรมดา สัตว์น้ำมีจำนวนมากกว่าสัตว์บกเพราะมันเกิดมานาน หลังจากไฟ แล้วก็มาเป็นน้ำ หลังจาก ไฟมาเป็นลม พอมาเป็นลมแล้วก็มาเป็นน้ำ พอน้ำแห้งลง แล้วถึงจะมีดินโผล่ขึ้น แล้วก็เป็นสุญญกัปอีก ไม่มีผู้เจ้าตรัสรู้ ก็จะมีพระปัจเจก พระปัจเจกก็ไม่ได้อบรมสั่งสอนใคร ใครจะทำบุญสุนทานก็แล้วแต่ ไม่ทำก็ไม่ว่าพระปัจเจกอยู่ตามลำพัง พระปัจเจกก็บิณฑบาตอยู่ในภูเขาคัทมาศ บิณฑบาตอยู่ในสระโบกกรณี มีพวกเทพ ใส่บาตรไปบิณฑบาตในเทวโลกบ้าง บิณฑบาตกับพวก ออกมาบิณฑบาตในเมืองมนุษย์นี่น้อยมากพระปัจเจก เพราะมนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่หยาบคาย ฉะนั้นพระปัจเจกก็ออกไปหาบิณฑบาตอยู่ในเทวโลกพรหมโลก สบาย เหมือนเข้าฌานสมาบัติซะมันก็จบ อาหารมันไม่ได้มีตั้งแต่กำลังกาหาร มันยังมีภักษาหารมีธรรมาหาร เสวยวิมุตติสุขก็เป็นธรรม เรียกว่าธรรมาหาร อาหาร ที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้เรียกว่ากะลิงกะลังกาหาร ภักษาหารกินใบไม้ใบหญ้าไป ธรรมาหาร อยู่ในธรรมของใจ เข้าฌานสมบัติ อยู่ในวิมุตติสุข อันนี้นั่นเรียกว่าธรรมาหาร ฉะนั้นเรื่องความเป็นอยู่ของสัตว์โลกมันอยู่ตามธรรมดาของมันเป็นเรื่องของมัน แต่ละยุคแต่ละสมัย ยุคนี้อยู่ด้วย กลิงกลังกาหาร สัตว์โลกอยู่ด้วยอาหารที่เป็นคำคำ หรือสัตว์โลกอยู่ด้วยอาหาร เป็นเรื่องของธรรมดา มันมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พวกเราอยู่สุดท้ายภายหลังแล้วก็ทำตามประเพณีธรรมเนียมปฏิบัติของครูบาอาจารย์ มีการเดินโยกมมีการนั่งภาวนามีการพิจารณากาย มีการพิจารณาจิต หรือพิจารณาทั้งกายทั้งจิตก็แล้วแต่ ใครอยากจะทำอะไรก็ไม่มีใครปิดกั้น เรื่องการทำสมาธิภาวนาเรื่องการหาทางที่จะพ้นทุกข์ตัวเอง ไม่มีใครที่จะมาปิดกั้นให้ ไม่มีใครที่จะมาจับ เราไปวางไว้ในที่นั้นได้ นอกจากเราจะเข้าไปหามันเอง อย่างวิมุตติสุขไม่มีใครที่จะจับเราไปยัดเข้าไปในวิมุตติสุขได้นอกจากตัวของเรา อัปปนาสมาธิก็เหมือนกัน คณิกาสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิไม่มีใครที่จะมาบังคับให้เราเข้าไปได้ นอกจากเรา ที่จะทำความเพียรให้เป็นไปแบบนั้น ฌานก็เหมือนกัน ที่เรียกว่าวิตกวิจารปิติสุขเอกตา เราเป็นคนวิตกเราเป็นคนวิจารเราเป็นคนรู้ ที่เรียกว่าปฐมฌานดุติยฌานตติยฌานปัญจมฌาน หรืออรูปฌานสี่ อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอกินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ สัญญาเวทยิตนิโรธไม่มีใครที่จะบังคับให้เราเข้าไปได้ ถ้าเรายังเป็นคนหยาบอยู่มันก็หยาบอยู่อย่างนั้น ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเรา เราจะต้องพัฒนาตัวของเราให้เป็นไปตามแนวทางของมรรค ว่าไม่ไหวแล้วหลวงตาจะหลับ